โมนาลิซา
แม้ความเป็นจริงฉันได้แค่มองมองมองเธอเพียงผู้เดียวโมนาลิซาฉันเพียงต้องการให้คนของเธอเธอเธอแค่เพียงผู้เดียว
สวัสดีครับเจครับ
สวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับพีซครับ
สวัสดีครับออโต้ครับ
สวัสดีครับมาร์คครับ
สวัสดีครับอโป้ครับ
สวัสดีครับจีซองครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่มินครับ
สวัสดีครับเฟรมครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ Bang
Bang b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 ang เจอแบบนี้ไม่น่าจะรอด Whoa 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 baby ความเจ็บฉันเยอะเป็นอะไรที่ฉันชอบ
Like the way you love me got so deep One more shot to my heart
Bang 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 Every shot into my heart Bang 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 เจอแบบนี้ไม่น่าจะรอด Whoa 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 baby ความเจ็บฉันยอดเป็นอะไรที่ฉันชอบ Like the way you love me it cuts so deep One more shot to my heart
ถ้าเกิดวันไหนเครียดๆรู้สึกอยากหาอะไรตลกๆ มาที่พวกหนู
Bang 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 Every shot into my heart Bang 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 เจอแบบนี้ไม่น่าจะรอด Whoa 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 whoa
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับ ฝากพวกเราวง DICE ด้วยนะคะ
One more shot to my heart Bang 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 Every shot into my heart Bang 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 เจอแบบนี้ไม่น่าจะรอด Whoa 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 baby ความเจ็บฉันเยอะ